สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็ห่างหายไปนานขออภัยด้วยนะ ยุ่งมากๆนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Qanipalaat นะครับ ชื่ออาจจะออกเสียง ไม่ได้ถูกนัก เนื่องจากไม่ใช่ภาษาอังกฤษคิดว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษแน่ๆนะครับ แต่เท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็จะอ่านประมาณนี้ครับ ขอ อนุญาตเรียก ประหลาดไปเลยแล้วกัน อ่านง่ายกว่า ก็จะเป็น caster ระดับ 5 ดาวนะครับ ที่สามารถแลกได้ในร้านค้าชมพูนะ แต่ใช้แต้มแลกสูง ถึง 600 หน่วยนะครับ ก็ อาจจะไม่คุ้มก็ได้นะ ตัวละครนี้จะเป็นสาย Core Caster นะหรือ Caster โจมตีเดี่ยวเป็นหลักนะ แต่ก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวที่ก็ดูจะน่าสนใจนิดนึงนะ โจมตีเป็นเวทนะครับ แน่นอนนะ Talent จะทำให้ศัตรูที่บินได้เนี่ยศัตรูที่ลอยอยู่กลางอากาศนะครับ โดนสถานะ Art Fragility ก็คือโดนเวทแรงขึ้นนะครับ 20% แต่ถ้าเป็น Potential 5 จะเป็น 22% นะครับ มาดูที่ skill นะ skill 1หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 32 ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้เนี่ยความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 60 หน่วยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น เล็งศัตรูที่บินอยู่ ก่อนเสมอนะครับ ในระหว่างที่เปิดใช้งาน skill อยู่ ระยะเวลา skill อยู่ที่ 30 วินาทีนะ อันนี้ก็ต้องใช้งานระวังถ้าเกิดมีศัตรูที่เดินดินเดินบนพื้นมาแล้วเราที่จริงเราต้องจัดการตรงนั้นก่อนแล้วเราเผลอไปเปิด skill เนี่ย แล้วก็จะไปยิงตัวที่บินก่อนนะครับ ตัวละครนี้จะออกแนวมาออกแบบมาให้เป็น caster ที่ต่อสู้กับศัตรูที่บินได้นะครับ แต่ skill นี้ก็ไม่ได้ดูน่าสนใจมากนะ ก็จะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นโอเค เอาไปใช้ในด่านที่เจอพวกตัวบินบินเยอะเนี่ย ก็น่าจะใช้งานได้ดีประมาณหนึ่ง ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น skill signature แหละ skill 2นะหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 34นะฮะระยะเวลา skill 7 วินาที เมื่อกดใช้ที่เลเวล7เนี่ยจะทำ damage 60% เป็นเวทนะครับ ใส่ศัตรูสูงสุด 2 เป้าหมายที่ยืนบนพื้นนะ แล้วก็ ทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับ damage ที่ทำ 60 วิเนี่ยทุก 0.5 วินาที ก็เป้าหมายที่โดน skill นี้นะครับ จะลอยขึ้นจากพื้นนะครับ ระยะเวลา 7 วินาที แล้วก็เมื่อหมดระยะเวลาลงนะครับ ก็จะร่วงลงมาทำ damage ต่ออีก 230% เป็นเวทนะครับ ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆเป้าหมายด้วยนะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ไม่ได้กว้าง ซึ่งมันไม่ได้อธิบายว่ากว้าง ความกว้างของ damage แทกพื้นเนี่ยขนาดไหน เข้าใจว่า น่าจะเป็น พอมันเป็น small area ปุ๊บ ผมเดาว่า น่าจะเป็นเครื่องหมายบวกก็คือบนล่างซ้ายขวา น่าจะแค่นั้น หรืออย่างมากก็จะเป็น 8 ช่องรอบตัวนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะกว้างขนาดนั้นนะ ก็ skill นี้จะ ทำให้ศัตรูบนพื้นดินเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายที่ลอยบนฟ้านั่นแปลว่า โอเปอเรเตอร์ที่มีความสามารถในการโจมตีตัวบินได้เนี่ยจะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ ก็คือเสมือนเป็นตัวบินเลยนะ เอามา combo กับโอเปอเรเตอร์ตัวประเภทนั้นได้ อย่างเช่นคัตเตอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นใน Paradox Simulation ด้วย ก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามีเงื่อนไขการใช้งาน ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่คิดว่าจะเหมาะกับผู้เล่นทั่วไปนะครับ เป็นตัวละครที่เฉพาะทางนิดหนึ่งนะ ก็คิดว่าข้ามไปได้ก็ข้ามไปดีกว่านะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบ การจัดทีมชอบลองของใหม่ๆนะครับ อาจจะอยากจัดทีมเล่นแบบ เล่นกับศัตรูบินได้ตัวละครนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นในการจัดทีมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation ให้เลือกเป็น skill 2 ครับ เมื่อมาถึงนะครับ ลง ประหลาดลงไปเลยนะครับ
救助の到着まで
หันซ้ายนะ
体力を温存して待っていてね。
ต่อมารอลงคัตเตอร์นะครับ
皆さん、まずは自身の状態が
เตอร์ลงหันซ้ายเช่นกันตำแหน่งนี้นะ
万全であることを確認するように。救助活動においてはそれが第一だよ。
ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวรอลงโซล่า อ๋อเดี๋ยวก่อนลงโซล่านะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้จะมี wave เนี้ย จะต้องเริ่มใช้ skill แล้วนะ ตรงนี้เมื่อตัวโล่นะครับ
新たな要救助者を見つけたの。
เดินมาถึงประมาณเส้นเนี่ยมองที่เมาส์ผมนะ ประมาณเส้นนี้นะครับ เปิดใช้ skill อันนี้คือเพื่อความแม่นยำนะผมก็เลย
要救助者の位置は確認したよ。
ให้มัน slow เปิดใช้ skill แล้วมันจะล่วงลงมา พอดีกับที่หมา กองทัพหมาวิ่งเข้ามานะครับ ก็จะเคลียร์ไปได้ ผมลงโซล่านะ ทีนี้อันนี้ wave สุดท้ายแล้วให้ตัวโล่มาแถวๆหน้า
私の出番かな。
ตรงนี้นะครับเปิดใช้โซลาร์ไปก่อนแล้วก็รอให้เข้ามาอีกหน่อยนะ
突撃
ประมาณนี้กดลอยแล้วก็กดใช้
要救助者の人数も把握できたよ。
skill คัตเตอร์ได้เลยนะครับ
振り返る。
事前準備はバッチリだったからね。
เป็นอันจบแล้วนะครับ
救出した人たちは
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ
もう問題ないよ。